จักระตาที่3เมื่อเกิดปัญหาในการทำงานของจักระนี้ก็สามารถนำไปสู่โรคมะเร็งโรคพาร์กินสันสมองพิการโรคเซลล์ประสาทสั่งการโรคปลอกประสาทเสื่อมแข็งโรคเยื่อหุ้มสมองอักเสบโรคลมบ้าหมูโคม่าอาการปัญญาอ่อนอัมพาตโรคอัลไซเมอร์โรคสมองเสื่อมออทิสติกโรคกล้ามเนื้อเสื่อมอาการพูดติดอ่างสูญเสียความทรงจำอาการชักกระตุกต้อกระจกต้อหินจอประสาทตาเสื่อมหูหนวกหูอื้อปัญหาเกี่ยวกับแก้วหูและอาการบ้านหมุน นั่นจึงเป็นเหตุผลหนึ่งที่ควรเริ่มที่จะปรับพลังงานและสมดุลยจักระก่อนที่ภัยโรคชราจะคุกคามและแก้ได้ยาก ตาที่3เรียกอีกอย่างว่าจักระอัจนะในภาษาสันสกฤตซึ่งแปลว่าการรับรู้จักระตาที่3เป็นศูนย์พลังงานในร่างกายของเราที่ควบคุมความเป็นจริงการรับรู้การสำแดงความคิดการตระหนักรู้ในตนเองความสมดุลทางอารมณ์และสัญชาตญาณ เมื่อตาที่3ของคุณอยู่ภายใต้ความสมดุลคุณจะพบกับสิ่งต่อไปนี้ ความสามารถในการมองเห็นความจริง มีการไตร่ตรองตนเองการตระหนักรู้ในตนเองและอื่นๆ เพิ่มการมองเห็นภายใน มีทักษะที่ดีขึ้นสำหรับการมองเห็น ความสามารถในการจำความฝันของคุณ การรับรู้รูปแบบและการรับรู้ของกายสิทธิ์ของประธานฝ่ายจิตวิญญาณ ความชัดเจนในความคิดและการไตร่ตรอง ความจำและสัญชาตญาณดีขึ้นด้วย ดังนั้นการเปิดใช้งานตาที่3อาจเป็นเหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปตลอดชีวิตด้วยความพยายามอย่างต่อเนื่องและทุ่มเทคุณสามารถเปิดใช้งานจักระตาที่3ได้ สัญญาณว่าตาที่3ของคุณเปิดแล้ว สัญชาตญาณที่เพิ่มขึ้น การได้รับความสามารถทางกระแสจิต มีความฝันที่ชัดเจนและสดใสบ่อยครั้ง การมีญาณทิพย์ การรับรู้ออร่า ปรับปรุงความไวแสงและเสียง แสวงหาความหมายที่ยิ่งใหญ่กว่าในชีวิต หากจักระตาที่3ไม่สมดุล 1. มีจิตใจที่มัวหมอง จักระตาที่3ที่เปิดช่วยให้เกิดความชัดเจนและการรับรู้หากคุณพบว่ามีความคิดสับสนหรือจิตใจมัวหมอง 2. ความไม่แน่ใจ ความรู้สึกฉีกขาดเป็นสองทิศทางโดยปราศจากความชัดเจนอย่างแท้จริงและการชี้แนะจากตัวตนที่สูงส่งของคุณ 3. อาการซึมเศร้ามักมาพร้อมกับความรู้สึกขาดจุดมุ่งหมายและการเชื่อมต่อ 4. ขาดความคิดสร้างสรรค์ ความคิดสร้างสรรค์มาจากการไหลเวียนของพลังงานอย่างเปิดเผยกับจักรวาลแหล่งที่มาพระเจ้า 5. ขาดการคิดล่วงหน้า จักระตาที่3ที่ถูกบล็อกอาจทำให้การ ย่อ และมองชีวิตของคุณในทุกมุมมองเป็นเรื่องยากการขาดมุมมองอาจทำให้ยากต่อการมีส่วนร่วมในการคิดล่วงหน้า 6. ใจคับแคบ อีกครั้งเมื่อเสียงของตัวเองที่สูงขึ้นเงียบลงเนื่องจากจักระตาที่3ที่ถูกปิดกั้นจิตใจที่เห็นแก่ตัวก็จะดังขึ้นการเปลี่ยนแปลงความคิดนี้อาจทำให้ยากต่อการมองข้ามความคิดเห็นของตัวเองและมีใจที่เปิดกว้าง 7. ปวดหัว จักระตาที่3ที่ถูกบล็อกอาจทำให้เกิดความกดดันหรือความตึงเครียดในศีรษะนำไปสู่อาการปวดหัวได้ 8. การมองเห็นไม่ดี แม้ว่าจักระตาที่3ของคุณมักจะเกี่ยวข้องกับตาภายใน และความสามารถทางจิตของคุณแต่การอุดตันอาจส่งผลให้เกิดปัญหากับดวงตาและการมองเห็นทางกายภาพของคุณได้เช่นกัน การทำสมาธิ การฝึกสมาธิเป็นวิธีที่ดีเยี่ยมในการสร้างสมดุลจักระทั้งหมดของคุณรวมถึงจักระตาที่3ด้วย ฝึกท่าโยคะ โยคะสามารถเป็นการฝึกจิตวิญญาณที่ทรงพลังได้ถ้าคุณต้องการอาสนะโยคะ ท่าต่างๆมีประโยชน์อย่างยิ่งในการปรับสมดุลศูนย์พลังงานเฉพาะในร่างกาย ท่าโยคะที่ง่ายที่สุดท่าหนึ่งที่คิดว่ามีประโยชน์ในการเปิดตาที่3คือท่าเด็กหรือที่เรียกว่าบาลานาสนะหากต้องการฝึกท่า Child's Pose ให้เริ่มด้วยการคุกเข่าย่อสะโพกไปข้างหลังระหว่างเท้าเหยียดแขนออกไปข้างหน้าและวางหน้าผากไว้บนเสื่อ จุดกำยานเชื่อกันว่ากำยานช่วยบรรเทาความตึงเครียดและความวิตกกังวลในใจสภาวะการผ่อนคลายนี้อาจช่วยคลายความตึงเครียดของตาที่3และเริ่มกระบวนการเปิดการเชื่อมต่อด้วยสัญชาตญาณของคุณอีกครั้ง จักราตาที่3มีความเกี่ยวข้องกับโอมหรือมนต์เมล็ดพืชการสวดมนต์นี้สามารถช่วยปรับปรุงการเชื่อมต่อทางจิตวิญญาณและสร้างสมดุลจักระอัจนะของคุณ Love and Light เฟรย่า